คนที่ศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า คิดว่าตัวเองเป็นชาวพุทธ พุทธเถรวาท ไม่ควรดูหมอดู เพราะอะไร เพราะการที่เราไปดูหมอดู เราจะกลายเป็นอุบาสกผู้เลวทราม เศร้าหมอง น่ารังเกียจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรของจันทานสูตร อุบาสกผู้เลวทราม เศร้าหมอง น่ารังเกียจ ก็ประกอบด้วย เป็นผู้ไม่มีศรัทธา ทุศีล เชื่อมงคลตื่นข่าว เชื่อมงคลไม่เชื่อกรรม แสวงหาเขตบุญนอกศาสนา สนับสนุนเขตบุญนอกศาสนา คนเหล่านี้เรียกว่าอุบาสกผู้เลวทราม แล้วในปัจจุบันเนี่ย ก็มีมาก มีมากยังไง เราไปดูหมอดู ไปเชื่อหมอดู ก็เท่ากับว่าเราไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า เราไม่ศรัทธาในคำสอนพระพุทธเจ้า เนี่ยคือไม่ศรัทธา แล้วก็เป็นบุคคลที่เชื่อมงคลตื่นข่าว เชื่อมงคลตื่นข่าว เขาบอกว่าสิ่งนั้นศักดิ์สิทธิ์สิ่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ก็พากันแห่แหนไป เนี่ยก็เป็นอุบาสกผู้เลวทรามแล้ว ยังสรรหาเขตบุญนอกศาสนา ศาสนาพุทธ บุญกุศลว่าด้วยกุศลกรรมบถสิบ แต่เราไปแสวงหาพิธีกรรมนู่นพิธีกรรมนี่ นั่นคือการแสวงหาเขตบุญนอกศาสนา ไม่ใช่ว่าไม่ได้บุญ แต่มันมีส่วนของมิจฉาทิฏฐิ แล้วก็ไปบวงสรวงไปอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นการสนับสนุน เราก็เข้าข่ายอุบาสก อุบาสกผู้เลวทราม อุบาสกผู้เศร้าหมอง อุบาสกผู้น่ารังเกียจ ไปอ่านดูได้ในจันทานสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราไปไปไปดูไปเชื่อหมอดูทำนายทายทักเนี่ย อีกพระสูตรหนึ่งเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเธออย่าเป็นผู้ประมาณในบุคคล นอกจากตถาคตและคนที่เหมือนตถาคตก็คือนอกจากพระพุทธเจ้ากับคนที่เหมือนพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย คนที่ชอบประมาณในบุคคลเนี่ย คุณวิเศษในตนจะหมดไป ก็แสดงว่าการทำนายทายทักเนี่ย มันมีจริง แต่คนที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าแล้วไปทำนายทายทักเนี่ย มันจะไม่มีความแม่นยำ อาจจะถูกบ้างผิดบ้าง ตามกำลังอของเขาที่เขามี จึงเขาจึงมองไม่สุดมองไม่เห็นที่สุดของชีวิตคน บางคน ก็เสีย ความรู้ของตัวเองเนี่ยไปกับหมอดู เสียความสามารถของตัวเองไปกับหมอดู เพราะไปเชื่อไปงมงายจนเกินไป นะ แล้วมันมีผลกระทบต่อครอบครัวของตนเอง อย่างเช่นไปดูเรื่องสามี ถ้าเกิดว่าหมอดูเขาดูไม่แม่น บอกว่าสามีเราเนี่ย ประพฤติชั่วมีชู้ ทั้งที่สามีเรา ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เราก็กลับมาทะเลาะกันคนในครอบครัว สามีจะพูดยังไงก็ช่าง เราจะไม่เชื่อสามี ภรรยาจะพูดยังไงก็ช่าง เราจะไม่เชื่อ เราจะไปเชื่อหมอดู แล้วก็มาทะเลาะกันเอง เป็นการเอาความเท็จไปใส่ผู้อื่น ยุยงให้ผู้อื่นแตกกัน อันเนี้ย มันก็แน่ชัดอยู่แล้วว่าหมอดูนั้นน่ะจะได้รับกรรม แต่กรรมที่เราได้รับก่อนเลยก็คือการที่เราไปเชื่อเนี่ยครอบครัวเราแตกแล้ว แตกแยกแล้ว หรือ การที่ ประสบการณ์เนาะ หมอดูทักว่าลูกชายอย่ามาอยู่กับพ่อ พ่อจะตาย พอพอพอถึงถึงเวลานั้นปุ๊บพ่อตาย ผู้เป็นแม่ก็โทษ เนี่ยเป็นเพราะเนี่ยหมอดูเขาดูไว้แล้วว่าอย่ามาอยู่กับพ่อ เดี๋ยวพ่อจะตาย กลายเป็นว่า โทษโทษว่าที่สามีเสียชีวิตที่พ่อเสียชีวิตเป็นเพราะลูกมาอยู่ ทั้งที่เหตุปัจจัยเนี่ย มันมีของมันอยู่แล้ว แต่ มาโทษ พอโทษแล้วลูกลูกรู้สึกไง ลูกรู้สึกเสียใจ ทั้งที่เขาไม่ได้มีส่วนอะไรเลย เขาไม่ได้มีส่วน ทำให้พ่อตายหรือว่าสามีตายเลย แต่ เขาต้องมารู้สึกแย่ เพราะว่าเนี่ยหมอดูบอก มาอยู่กับพ่อพ่อเลยตายอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ย มันค่อนข้างที่จะมีเยอะในประเทศไทย บางทีก็ไปทัก อ่าทักถูกก็ถูกไป แต่ถ้าทักผิดไม่มีใครรับผิดชอบ หมอดูไม่เคยมารับผิดชอบเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งหมอดูที่ผมรังเกียจมากที่สุดเลย เวลาเกิดเหตุ อย่างไวๆเนี้ย เหตุรถรถอ่ารถนักเรียนไฟไหม้ คุณออกมาพูดเอาเครดิตตัวเอง ทั้งที่คนอื่นเขาเสียใจ ถ้าคุณแน่จริงๆอ่ะ คุณทำไมไม่ชี้เลยว่ารถทะเบียนนั้นทะเบียนนี้จะเกิดไฟไหม้ คุณแน่จริงไหมล่ะ คุณพูดแต่โดยรวม ภาคเหนือจะน้ำท่วมนู่นนี่นั่น คุณพูดโดยรวม ก็ปีนี้เขาก็พยากรณ์อยู่แล้ว กรมอุตุเขาก็พยากรณ์อยู่แล้วว่าน้ำมันจะมาก เขาก็พยากรณ์ตั้งแต่ต้นปีแล้ว คนที่ดูพยากรณ์อากาศอย่างเช่นชาวสวนชาวไร่เนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่าปีนี้น้ำจะมามาก แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันมากเท่าไหร่ เนี่ยการดูหมอเนี่ย มันทำให้ มันทำให้ครอบครัวหลายครอบครัวแตกแยกกัน มันทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแทนที่เราจะใช้ปัญญาในการทำมาหากิน เรากลับเอา อ่า ปัญญาเนี่ยไปฝากไว้กับหมอดูหมอเดา ทั้งหลายแหล่ ถามว่าประสบการณ์เนี่ยอยู่กับครอบครัวที่ดูหมอดูมาตลอดชีวิต ทุกวันนี้แม่ก็ยังเชื่อหมอดูอยู่ แต่ก็เบาลง เพราะอะไรเริ่มเห็นความจริง แต่จะถอนอุปทานในการเชื่อหมอดูได้เมื่อไหร่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับอินทรีย์ภาวนาของของผู้เป็นแม่ หลายสิ่งหลายอย่างเราทำแล้วเราประสบมาแล้วว่าเออการบูชาการบวงสรวงต่างๆนานาเนี่ย มันก็ไม่ได้ผลจริง แล้วมันก็เป็นเหมือนการสุ่ม คนไปไหว้เหมือนกันเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคนเนี่ย ถูกหวยแค่คนเดียวเอามาเป็นประเด็น เอามาดึงศรัทธาคน ดึงศรัทธาคนไปบริจาค ดึงศรัทธาคนไปงมงาย แทนที่จะทำมาหากิน อย่างเช่นพญานาค บางคน อ่า โดยเฉพาะสื่อเนี่ย ประโคมข่าว โอ้ คนนั้นถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง จากการไปไหว้พญานาคองค์นั้นองค์นี้ปุ๊บ บางคนเนี่ยสิ้นคิดแม้กระทั่งว่าตนเองเป็นหนี้อยู่ ยังไปกู้หนี้ยืมสิน เพื่อเหมารถไปไหว้ ไหว้กลับมาหนี้เพิ่มพูน หวยก็ไม่ถูก ลอตเตอรี่ก็ไม่ถูก ไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานต่อ เพราะคิดว่าเทวดาไม่รัก หลวงปู่ไม่รัก เทพเทวดาไม่รัก ไม่อยากจะทำอะไรเลย จิตใจสูญเสีย ผลของการไปเชื่อ ในสิ่งเหล่านั้น ทั้งที่พระพุทธเจ้าท่านบอกมันเป็นมิจฉาทิฏฐิเรื่องกรรม มิจฉาทิฏฐิเรื่องกรรมสี่อย่าง สุขทุกข์กรรมผู้อื่นบันดาล เป็นมิจฉาทิฏฐิ สุขทุกข์กรรมตนเองบันดาล เป็นมิจฉาทิฏฐิ สุขทุกข์กรรมเกิดขึ้นลอยๆ ปราศจากเหตุและผล เป็นมิจฉาทิฏฐิ สุขทุกข์กรรม อ่า <coughs> ไม่มีเหตุไม่มีผล เกิดขึ้นลอยๆ เป็นมิจฉาทิฏฐิ สี่อย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกเป็นมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดเรื่องกรรม กรรม คือการกระทำของคนเรา คนเราเนี่ย เมื่อ เมื่อมีกรรม อย่างเช่นมีหนี้มีสิน ก็ต้องไปดูที่ต้นเหตุของกรรม ต้นเหตุของกรรมคืออะไร เราใช้เงินเกินตัว หรือเราไปช่วยเหลือคนอื่น โดยเอาหนี้สินคนอื่นมาเป็นภาระของเรา อย่างเงี้ย นั่นนั่นคือเหตุ เหตุและปัจจัยในการเป็นหนี้ แล้วทำยังไงถึงจะหมดหนี้ สุดท้ายมันก็หนีไม่พ้นของการใช้หนี้ พระพุทธเจ้าท่านยังสอนอยู่ว่า เราอ่ะจะต้องหาให้หารายได้ให้มากกว่ารายจ่าย แต่คนปัจจุบันนี้ เราเรามีการกู้เงิน เรามีการยืมเงิน โดยเฉพาะบัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นเงินอนาคตที่เราไปเอามาก่อน แล้วเราก็ต้องตามใช้หนี้ มันง่าย มันสะดวก เราก็หยิบฉวยมา มาเป็นหนี้กัน พอเป็นหนี้แล้ว รายได้มันไม่ท่วมรายจ่าย เราก็จะเป็นหนี้เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นอีกไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่หาทางให้รายได้เพิ่ม หนี้เราก็จะไม่ลด ถ้าเราไม่มีรายได้เพิ่ม เราต้องตัดรายจ่ายบางอย่างที่มันไม่จำเป็น เพื่ออดออมเอาเงินนั้นไปใช้หนี้เขา แต่บางครอบครัวเราก็เข้าใจว่ามันมีความจำเป็น เช่นครอบครัวนั้นนี่ โอ้โห มีทั้งคนเป็นบ้า ขี้เมา คนแก่ แล้วมีคนหาคนเดียว ยังไงมันก็ไม่พอ พอมันไม่พอ ยังไงก็ต้องเป็นหนี้ หนี้มันเป็นเหตุและปัจจัย การที่เราไป ไปแบกรับอย่างอื่นอย่างใดมาเป็นภาระของตนเองเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหนัก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเหตุปัจจัยเนี่ย เป็นของศาสนาพุทธ เหตุเกิดที่ไหนให้ดับที่นั่น นั่นคือศาสนาพุทธ แต่ถ้าเหตุเกิดที่นี่แต่ไปดับที่นู่น ไม่ใช่ศาสนาพุทธ ฝากไว้แค่นี้ครับ